เก็บดาววันนี้เป็นเรื่องของพี่จิ๊กเนาวรัตน์และพี่จาตุรงค์มกจ๊กที่มาเจอกันในละครธรรมะติดปีกสองติดปีกทำให้สำนวนไทยค่ะแหมทั้งคู่ก็ซีปึกกันขนาดนี้มาเล่นด้วยกันอีกทีก็เข้าขากันดีเลยสิคะ
อ๋อไม่เข้าขาเลยครับเพราะว่าเป็นหนี้ เขาทวงตังค์ตลอดใน ทวงให้ผมอายอยู่ตลอด
เป็นหนี้อยู่6,000 บาทยังไม่ให้เลย เป็นเดือนแล้ว วันนี้ก็จะทวงอีก6,000เป็นคนเป็นพยานคุณผู้ชมไม่
ทำไมยังไม่คืนล่ะคะพี่ลอง
ก็คืนก็ไม่มีอะไรอะสิไม่คืนก็ไม่มีอะไรคุยกันอะสิ
อ๋อ
เออไม่ได้คืนนี่แหละ6,000เนี่ยไม่ได้คือจริงๆแล้ว9,000ปล่อยไปก็ปล่อยไปแล้ว3,000เหลืออีก6,000ถ้าเกิดสมมติว่า6,000พี่ให้แกไปแล้วใช้แกไปแล้ว ก็เจอหน้ากันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิ
อ๋อ เดี๋ยวไม่มี
เออดีทำให้เธอระวังเงินน้องเฟิร์นลูกสาวอ่ะ เขา <laughs> เป็นคนรักลูกมากค่ะเมย์แดงต้องพูดถึงลูกแล้วเขาจะกลัวค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะไปทวงกันน้องเฟิร์นที่โรงเรียนเลย
เล่นถึงลูกสาวอย่างนี้พี่รงก็จ่อยเลยสิคะ
เอาไม้มาจ่อก็ต้องขอบอกว่าเฟิร์นสวยนะครับ
ยังไม่พอค่ะงานนี้พี่จิ๊กยังมอบสำนวนไทยที่เหมาะกับพี่รงให้ด้วยซึ่งก็คือ
ดิฉันก็ไม่เคยเห็นใครที่บ้านลูกขนาดนี้เลยอย่างนั้นนี้เขาเรียกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา
เออ
ทำไมคะ
อันนี้สี่ตียังสู้รู้พลาด สี่โนสี่นักปราชญ์ยังขี้งก
บ้า นี่เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะเข็นยากมาก
เล่นวิธีนี้คิดว่าจะยกหนี้ให้เหรอคะ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะอาจจะได้แต่พี่จิ๊กเนี่ยท่าทางจะยากอยู่นะพี่รง
อย่าไปใส่ใจเลยนะ